ไงว่ามันสูงแค่ไหน อัดคลิปเหรอเออนั่งเคเบิ้ลคาร์ด้วยกัน จับน้องโมไว้ด้วยนะ สูงจังเลยจับลูกไว้
ป้ามือแข็ง โอ้ย
โอ้ยเห็นสเปซด้วยอ่ะดูสิตรงนั้นอ่ะ
นโมนิ่ม
น้องโมดู เห็นหมดเลยลูก
เห็นอะไร
ว่าโดนเก่งยากมากเลย ลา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 
มีบ้านผีด้วย
ใช่เห็นบ้านผีนี่บ้านยักษ์
ไม่ใช่ลูกอันนี้บ้านยักษ์
บ้านนี้บ้านยักษ์
นู่นมีทอร์นาโดเล่นตรงนู้นด้วย
บ้านผี
อย่าขยับเยอะพี่น้ำขอร้อง <laughs> เมื่อ ขอลงเบอร์2ได้ป่าวะ สถานีที่ 2อะ
ยอมเดินมาใช่ไหม เอาปะล่ะ ไหวปะล่ะ ถ้าไม่ไหวก็ลง
มันตื่นเต้นเกินไป
ไม่เดี๋ยวจะขับรถต่อ
โอ้โห
ขับรถต่อไหวอ่ะ โอ้ อยู่ข้างหลังลูก จับลูกกันเบอร์ ถ้าโดนได้เล่นอันเดียวนี่แหละตั้งแต่มา
อ๋อนี่นะสถานีที่สอง
เอาบ้านยักษ์ด้วยนะเข้าบ้านยักษ์ด้วย
โอ้โห ว้าว พี่โมจะนั่งต่อหรือจะลงแล้วลูก
อ๋อแค่นี้เองเบิร์ดมันก็หมุนกลับแป๊บเดียวเอง
ก็มันลอยฟ้ามาเลยเอาอย่าง
อยากนั่ง
อ่ะนั่งกลับด้วยนะใกล้ถึงแล้ว นี่ไงลงแล้วแป๊บเดียวไปต่อคิวตั้งนาน โอ้ มีแล่นด้วย โอ้
โอ้ยจับคอลูกด้วย
ย โอ้
วันทู วี วู้ฮู้โมไม่ยืนนะ
โมห้ามยืนนะลูก เดี๋ยวที่เดี๋ยวจะเจออึ้มเปล่า น่าจะไม่ทันรอบนี้นะ
ไม่น่าทัน อาจจะสวนกับเราเฉยๆเลย
ไม่น่าสวนหรอกเหมือนแบบว่ามันมาพร้อมกันอะ
น่าจะสวน
อ๋อมีด็อกๆด้วยจับลูกไว้
โอ้ย
มันไม่สวนกันเลยมันแบบว่ามาพร้อมกันล็อตเดียวกันก็พอมันน้อย เล่นบ้านอะไรบ้านหุ่นยนต์เหรอ
บัมบัม
ป้าถูกโดนใช่ป่ะ
ข้างในก็มีแบบว่าเป็นนะรูปปั้น
ไม่ชอบตรงนี้เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อับบับวะดูนกโอ้โห
เกาะอยู่บนฝา
ชิลเกิน ชอบไหมพี่โม
ไม่ได้มีนกด้วย
อืม
อึ้งยังไม่ได้ขึ้นแน่เลยอึ้งอ่ะ แต่น้ำโมลงไปเล่นในเจ้าหนูลมกดรอเลย
ยายย่อง
ถึงแล้วนะลูกเดี๋ยวน้ำโมจะลงไปเล่นอะไรต่อ
อุ้ยยังมีตึงตังด้วย
ใช่อึ้มเปล่าไม่ใช่
ส่วนกับเราเลยตรงนั้นเลยแหละ
เร็วนะเนี่ยไอเนี่ยแล้วหนูลมกดไม่เบาเลยนะ
เดว
เว้ยนก
น้องโมไปเล่นเจ้าหนูลมกดไหมน้องโมต้องชอบแน่เลย
ไอ้นี่อยู่กดอยู่ไหน
ข้างล่างเลย
โอ้โหดนนะดนเก่งเก่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อึ้มยังไม่ได้ขึ้นเลย
อาดนเก่งเก่ง อาดนเก่งเก่ง อาดนเก่งเก่ง
อึ้มขึ้นยังอ๋อเนี่ยอึ้มยังไม่ได้ขึ้นเลยเนี่ยอึ้ม
โมไม่จับอะไรเยอะแยะนะ พอดีเลยบอกแล้วส่วนกันพอดีเลย
อึ้มมาพอดีเลยเนี่ยอึ้มอยู่เนี่ย
บอกแล้วส่วนกันพอดีเลย โอ้ โอ้
ไม่เอาไม่ได้ขึ้นเลย
ครับ